สวัสดีค่ะแนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อโอมนะครับ พีระ จันทร์ภิรมย์นะครับ รองอันดับ1 Mister Landscape ปี 2023 ครับ
ได้เลยวันนี้มาสยามอินเตอร์เนชั่นแนลได้รางวัลอะไรครับคุณพีระ
ขอบคุณมากเลยครับ คือตอนนี้ได้รับมอบรางวัลแบบรางวัลทรงเกียรตินะครับรางวัล
อืม
สยาม International Award นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาจัดนะครับแล้วก็
ค่ะสาขาอะไรเอ่ย
มีดารา สาขาที่ได้รับนะครับ จะเป็นสาขานายแบบดีเด่นครับผมไม่รู้ว่านิสัยดีหรือเปล่าเขาเลยให้
เป็นไงบ้างความรู้สึกตรงกลางต้องบอกว่าชื่อเราได้ติดต่อไปเนาะ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาสที่มอบให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ take care ดูแลหรือ support ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม แล้วก็ตำแหน่งที่ได้เนี่ยคือเราก็จะดูแลสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเวทีเนี่ยก็คือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็จะดูแลสิ่งแวดล้อม อย่างน้อยเนี่ยเริ่มจากตัวเราแล้วก็บอกคนรอบข้างว่าเราควรจะดูแลยังไง แล้วก็ดูแลรักโลกยังไง การประกวดนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เตรียมตัวก่อนที่จะมาประกวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาร่างกาย แล้วก็ ในเรื่องของผิวพรรณบุคลิกอะไรเงี้ยครับ อยากจะให้ เตรียมตัวก่อนมาประกวด เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการประกวด แล้วก็ส่งออกเป็น international ด้วยครับผม
ได้เลยอ่ะย้ายขอบคุณรางวัลสยามอินเตอร์เนชั่นแนลอวอร์ดครั้งนี้ก่อน
ขอบคุณมากเลยนะครับ สยาม International Award ปีนี้นะครับ ก็ปีต่อๆไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่าวันนี้ดีใจมากครับ อยากจะได้รางวัลนี้อีกเรื่อยๆ
ได้เลย
<laughs> ขอบคุณพี่โดอานะครับ
ค่ะได้เลย
ขอบคุณทีมงานด้วย แล้วก็ฝาก
ได้
Mr. Landscape ด้วยนะครับ ปีต่อไปจัดที่ไหนฝากเชียร์ด้วยครับ เงินรางวัลเยอะนะโอเค
อ่ะ ได้เลยอ่ะสำหรับคนที่มีความฝันจะมาประกวด
ขอบคุณครับ
Mister Landscape ให้ติดตามการประกวดนี้ก่อน
การประกวด Mr. Landscape นะครับ ก็อยากให้เตรียมตัวอย่างที่บอกก็คือเตรียมตัวเตรียมภาษา แล้วก็ การประกวดเนี่ยสามารถต่อยอดไปเวทีต่างๆได้ แล้วก็ต่อยอดในเวทีที่เป็นระดับ international นะครับ แล้วก็ต่อยอดงานละคร ต่อยอดงานเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่งานเดินแบบอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ประกวดแล้วจบ อย่างการประกวดเนี่ยพอประกวดเสร็จปุ๊บเราก็จะมีงานต่างๆเข้ามามากมาย connection มากมายครับ อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของงาน แล้วก็ รางวัลนี้อยากฝากไว้ทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ